วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ย่านถนนราชวงศ์ จริงๆมันก็ใกล้กับกาดหลวงนะครับ ของเชียงใหม่ ย่านนี้ มีร้านข้าวต้มร้านหนึ่งนะครับที่อร่อยมากๆเป็นข้าวต้มเครื่องนะครับแล้วก็ก๋วยจั๊บหมูกรอบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องเดินเข้าซอยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหน ถึงแล้วครับนี่คือร้านข้าวต้มซี่โครงหมูเยาวราชนะครับ ร้านเนี่ยจะเปิด 6 โมงพอดีเป๊ะนะครับ เขาจะโดดเด่นในเรื่องของ ก๋วยจั๊บ ข้าวต้มซี่โครงหมูนะครับแล้วก็ข้าวหมูกรอบนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ปรุงกันหน้าร้านเลยนะครับ แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับกับอะไรเอ่ยเมนูนี้
ก๋วยจั๊บกับข้าวต้มครับ
ก๋วยจั๊บนี่มีหมูกรอบด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นข้าวต้มซี่โครง รวมหมูกรอบ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูเลย
ตอนนี้กำลังร้อนอยู่
เป็นไงบ้างครับอร่อยนะอร่อยนะ
แล้วมันเป็นหมูมันจะกรอบ
อ้ำเลย ป้ากินบ้าง เดี๋ยวเรายังรอ หมูกรอบเปล่าๆอีกนะ และพระเอกของเรามาแล้วนะครับหมูกรอบ หมูกรอบที่นี่กรอบจริงๆนะครับอร่อยมากๆถึงขนาดที่จะต้องว่าสั่งแยกกันมาเลย กินแค่ใน ข้าวต้มเนี่ย ยังไม่หนำใจนะครับ เราต้องสั่งแยกออกมาเลย ตัวแทนเด็ก ชิมเลยครับหมูกรอบอร่อยไหม ชิมน้ำจิ้มด้วยชิมน้ำจิ้มด้วย เป็นไงบ้างครับลูก
กรอบมากครับ
กรอบมากน้ำจิ้มอร่อยไหม อร่อยเลย
เค็มๆหวานๆครับ
หวานด้วย เนี่ยแหละครับ ต้องมาโดนกันให้ได้นะครับ กับร้าน ข้าวต้มซี่โครงหมูเยาวราชนะครับ อยู่ย่าน ช้างม้อยนะครับ ใกล้ๆกับกาดหลวงนะครับ ลองมาชิมกันให้ได้นะครับ
เลยครับป๊าป๊า